สวัสดีค่ะ วันนี้วรดาผ้าคามนะคะ ตอนนี้วันนี้เนาะวรดาไม่ได้เปิดร้านนะคะพ่อแม่พี่น้องวรดาจะไปทำบุญที่จังหวัดชลบุรีนะคะเนาะ ไปบุญกฐินอยู่ที่วัดธรรมจักรนะคะ วัดของหลวงลุงของวรดานะคะ ไปกับญาติพี่น้องหลายคน อันนี้ทีมสกลนครนะคะ มีวรดากับน้องชายที่ดีเซอร์วิสเนาะ นะคะแม่สวยไม่ได้ไปค่ะ แล้วก็มีพี่ๆน้องๆอยู่ทางจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เราจะไปเรามีของทั้งหมดนี้จะไปตั้งโรงทานนะคะ ไปที่วัดธรรมจักรนะคะ ไปเป็นงานพรุ่งนี้แล้วก็ไปอยู่กาฬสินธุ์มีรถตู้2 คันเราจะเดินทางนะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องรอรับบุญด้วยกันทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ ทุกคนนะคะอันนี้ลุงหวังนะคะ
เปิดหน้าก่อนดูชมหน้าก่อน
เปิดหน้าก่อนค่ะ พี่เคยใหญ่นะคะ นักธุรกิจร้านรุ่งโรจน์พาณิชย์กาฬสินธุ์
เออ ใช่อ้าว
อันนี้ป๋าสมบูรณ์นะคะเท่าแก่ ไร่อ้อยนะคะ จังหวัดหนองบัวลำพูกับพี่สะใภ้นะคะ อันนี้คือ แดงดอกไม้สดนะคะ เสียแดงเอาเม็ดออกหน่อยค่ะ
พ่อใหญ่พลเขตปัญญา
ไม่ใช่พ่อใหญ่พลนะคะน้าพล
อาเตีย
เพราะว่าเป็นน้องเขย
ใหญ่ อาเตียใหญ่เตียใหญ่
นี่เสียใหญ่แดงดอกไม้สดนะคะ
เตียใหญ่
อันนี้คือ ทองพูนนะคะ ทองพูนเจ้าของกิจการรุ่งโรจน์พาณิชย์นะคะ รุ่งโรจน์พาณิชย์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ไปด้วยกันนี่ค่ะรถเราที่จะเดินทางนี่นะคะ หลายคันค่ะกับรถของน้องชายนะคะ อูดิตเซอร์วิสนะคะ แดงดอกไม้สด
รถไผ
มีอะไรไปสมทบอีกคะ
ว่าคันนี้ว่างอยู่ลูกขึ้นคันนี้กี่คันมัด
นี่มารวบรวมกันแล้วนะคะนี่มีห
คันมัด กี่คันมัด
ลายท่านนะคะ
สวัสดี
แดงดอกไม้สด
สวัสดีครับ
อันนี้อูดิตเซอร์วิสน้องชายมาจากสกลนครนะคะ
โอ้ย ผมตำรวจนอกเครื่องแบบด้วยครับเนี่ย
คุณพี่ขอถือให้หน่อย
อุ้ยใส่ความตำรวจ
อุ้ยกับเพื่อนด้วยนะคะ ไม่ตกเทรนค่ะ ร่วมทีมกันนะคะแล้วเจอกันทุกระยะนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้แม่น้ำเรียกว่าแม่น้ำชีได้นี่เนาะใหญ่มาก ตอนนี้เราเดินทางมานะคะ มาถึง เท่าไหร่คะนี่สารคามใช่ไหม โอ้ เดินทางจากสกลนครมาเอาของที่กาฬสินธุ์นะคะ ตอนนี้จะ เข้าสารคาม เราจะเลี้ยวไปขอนแก่นใช่ไหม อันนี้ในเมืองผ่านไปแล้วก็จะไปบ้านไผ่เมืองพลนะคะ เส้นทางเส้นนี้เนาะ เราก็ไปเรื่อยๆค่ะ ขับไปเรื่อยๆถึงคง คำเนาะนี่ไปเลย ไปเลยเลี้ยว จังหวัดชลบุรีนะคะ ตอนนี้ไปทำบุญค่ะ ไปทำบุญกฐินวัดธรรมจักรนะคะ มากับญาติพี่น้องหลายคนนะคะ 2 คันรถตู้แล้วก็รถกระบะเอาของไปด้วย1 คันแบ่งกันไปเนาะ เพิ่ง ยังไม่ได้ 80% 50% ก็ยังไม่ได้เลยการเดินทางของเรา ปวดเอวมากเลย นั่งรถนี่ไม่ชอบเหลือเกินไม่ชอบมากนั่งรถนี่เหนื่อย
สกลนครแลนด์
โอ้ไปเรื่อยๆโอเคว้าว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 
อำเภอพลเมียงไผ่
อำเภอพุนเมืองไผ่นะคะเขาจะมีว่าวขายเนาะ
บ้านไผ่เมียงพล
บ้านไผ่เมือง <laughs> ว้าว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  เด็กน้อยชอบเล่นผู้ใหญ่ก็เล่นดีนะคะว่าวบ้านไผ่เมืองพลนะคะ ว่าวขายเยอะมากเลยนะคะ ว่าวกังหันลมนะคะของไทยแท้เลยนะคะเนี่ยค่ะ เรามาถึงบ้านไผ่เมืองพลแล้วนะคะตอนนี้นะคะ โอ้ อยู่โทรศัพท์กูไป โอ้แถวนี้ขายว่าวเด้อ เดี๋ยวมาอีกเจ้านี้ล่ะ เดินทางแต่เช้าเพิ่งมาถึงบ้านไผ่เมืองพลนะคะโอ้โหบรรยากาศ เรื่อยๆเส้นทางวันนี้ รถเยอะนะคะ รถเยอะเลยยังไม่ถึงที่ไหนเลย ไปมามาไปแล้วก็รถติด
เข้าน้ำ รถเยอะนะครับ
รถเยอะนะคะวันนี้
ติดกันอุดหลุดเลย
เป็นช่วงเป็นช่วงนะคะวิ่งได้และหยุดนะคะ
ติดกันอุดหลุดเลย
ขนาดอยู่ที่เมืองพลนะคะช่วงนี้นะคะชิว บรรยากาศนะคะบรรยากาศภูเขาธรรมชาติ เนาะเราไปทำบุญแล้วก็ไปแบบ สบายๆนะคะนั่งปวดหลัง แล้วก็นอน คนไม่สบายคือคนขับรถนะคะ เราสบาย ลุกขึ้นมาก็เอาข้าวกับหมูทอดมากินนะคะ เบื่อหมูทอดก็ลงกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ ตอนนี้กำลังจะเข้าปั๊มน้ำมัน สงสัย จะเบื่อหมูทอดจะไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะ ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวแซ่บมากเลยนะคะ แต่ก็ไม่สู้ข้าวหมูทอดเรานะคะ ข้าวหมูทอดเราสะดวกสบายอยากกินก็จกกินเลยกินข้าวเหนียวนะคะ
ภาษาไทยจบ
โอเคไปต่อนะคะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเอาบุญมาฝากนะคะบ๊ายบาย